มาค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะส้มตำแซ่บๆนะคะ อันนี้ตำกินเองค่ะ ก็จะไม่ไม่ค่อยมีเครื่องอะไรเยอะนะคะเราก็มีแค่มะเขือเทศ ใส่ปลาลงปลาร้าเข้าไปปรุงรส ผงชูรส น้ำตาล ก็มะนาว แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็ส่วนปลาร้าแม่น้องเฟยจะใช้เป็นปลาร้าแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ บ้านเพื่อนๆจะกินปลาร้าแบบไหนกันนะคะ แบบนี้ก็มีค่ะ แบบขวดก็มีนะคะ เพื่อนๆแต่แม่น้องเฟดจะชอบใส่ปลาร้าแบบนี้มากกว่าค่ะรสจะรสชาติจะนัวกว่านะคะ เพื่อนๆก็นี่ค่ะกินกับหนังไก่กรอบนะคะ อันนี้ก็อะไรนะอัดคลิปแบบเราต้องใช้เสียงเราให้เสียงดังกว่าเสียงทีวีเด็กๆดูทีวีนะคะ เพื่อนๆแซ่บๆกับต้มอะไรนะต้มเซฟเก็บเซฟเซฟกับส้มตำกับกินส้มแวะมากินส้มตำกับแม่น้องเฟดนะคะ เพื่อนๆเซฟๆด้วยกันค่ะ พูดไปพูดมาก็พูดผิดพูดถูกแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ จะไปกินส้มตำแล้วแซ่บๆค่ะ